แผนการตลาดเป็นอาวุธสำคัญในการหา 5 สาย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสำเร็จทุกท่านครับจำเป็นมากที่จะต้องฝึกเรื่องแผนการตลาด วันนี้ Best Power อุบลราชธานีนะครับ มีการฝึก นะฮะหลายเรื่อง เรื่องที่ 1 คือฝึกเรื่องบริษัท Best Power ดียังไง เรื่องที่ 2 คือสินค้าบริษัท Best Power ดียังไง แล้วก็เรื่องที่ 3 ที่ขาดไม่ได้คือแผนธุรกิจของ Best Power ดียังไง และหัวข้อสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะฝึกก็คือ ระบบนะฮะของ Best Power ดียังไง ก็ฝากทุกท่านครับ ถ้าใครต้องการความสำเร็จเราไม่ต้องเก่งร้อยเรื่องครับ น้อยสุดขอให้เราเก่งเรื่องบริษัท ขอให้เราเก่งเรื่องสินค้า ขอให้เราเก่งเรื่องแผนการตลาด ขอให้เราเก่งเรื่องระบบ เงินอยู่ที่มืออาชีพ เงินไม่ได้อยู่ที่มือสมัครเล่น นะครับ แค่ 4 เรื่องไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับพวกเรา และถ้าใครเป็นเซียนได้ทั้ง 4 เรื่อง ผมการันตีครับสำเร็จได้อย่างแน่นอน